สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านครับผม วันนี้มาพอกันอีกแล้วครับ อยู่หัวอยู่ห้องคือเก่าครับพี่น้อง พามาตกปลาสลิดหลังเลิกงานครับ ไม้ก็จะเป็นไม้เก่าไม้เดิมเลยครับ เหยื่อก็จะเป็นเนื้อหมูมันหมูเก่าครับ เอา มาลุ้นกันครับว่า จะได้หน่อยได้หลายปานใดครับวันนี้ ไปลุยกันเลยครับ ดูครับ แต้มแรกครับสวยๆครับ อยู่ครับ โอ้โหไซส์พี่เบิ้ม ใส่ไงครับ โอ้ใหญ่แห้งครับตัวนี้ สวยงามครับ โอ้ ล้นครับ โอ้ยกี่โป้ครับ หนักอิงติ้ง โอ้ ใหญ่แห้งครับตัวนี้ ใส่งามเลยครับ ตัวใหญ่แห้ง โอ้ ปลาเข็งครับ เรียบร้อยครับ สลิดตัวสวยๆครับ ปลาเข็งครับ โอ้โห ใส่ปีโป้ครับตัวนี้ ใหญ่แห้งครับ ใหญ่แห้งครับตัวนี้ใส่ใหญ่ครับ เอ้า ติดเลยครับย้อนลงไปติดเลย นี่ย้อนลงไปติดเลยครับ เอา ตัวนี้แล้วครับกระบังเด้อครับพี่น้อง ฝนสิตกครับ มาแล้วครับฝน
มาชมผลงานกันครับบัดนี้ ได้มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าแต้มครับ แต้มนี้สิบปลาเข็งเอาอันนี้ครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ หลังเลิกงานมาตกปลาสลิด พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เอามื้อนี้ก็สิ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ